วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง หน้างานนั้นลูกค้าใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาค พบปัญหาน้ำมีกลิ่น มีคราบสนิม และเวลาอาบน้ำรู้สึกคันตามร่างกาย ทางเราจึงแนะนำถังกรองไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยถังที่ 1 บรรจุสารกรองคาร์บอน และสารกรองแอนทราไซต์ ซึ่งมีคุณสมบัติในการดักจับกลิ่น สี โคลน ตะกอนแดง สารเคมีปนเปื้อน ส่วนถังที่ 2 บรรจุสารกรองเรซิน ซึ่งสามารถดักจับคราบตะกรัน ฝ้าขาว หินปูน และช่วยลดความกระด้างของน้ำ สำหรับการติดตั้ง เนื่องจากบ้านของลูกค้ามีปัญหาน้ำไหลเบา และบางเวลาน้ำไม่ไหล ทางเราจึงต่อระบบกรองน้ำเข้าหลังปั๊ม และจ่ายเข้าบ้าน เพื่อง่ายต่อการล้างทำความสะอาด ทางบริษัทยินดีให้คำแนะนำและออกแบบระบบให้ลูกค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุด สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ premiumdrinkstore.com ช็อปเลย